แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองอร่อยๆมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีน่องไก่1น่องนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ หน่อไม้ดอง เป็นหน่อไม้ขวดนะคะ หัวกะทิ หางกะทิ ใบกะเพรา พริกแกงเผ็ด เปลือกพริกสีแดง หอมแดงไว้สำหรับเจียวผัดเครื่องค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ 1จะใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่ไม่ต้องเยอะมากนักนะคะ จากนั้นนำหอมแดงที่เราหั่นซอยไว้ ลงมาเจียวในน้ำมันค่ะ เราจะเจียวจนกระทั่งหอมแดงของเราเริ่มเหลืองก็ให้นำพริกแกงเผ็ดที่เราตำไว้ค่ะ ลงมาผัดให้สุกก่อนเลย เมื่อเราผัดไปสักครู่ก็ให้นำหัวกะทิมาเติมส่วนหนึ่งค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะมากนัก ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะผัดให้พริกแกงเผ็ดของเรากับหัวกะทิเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อไก่ที่หั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ ลงมาผัดกับพริกแกงได้เลยค่ะ เราจะผัดให้เขาเข้ากับพริกแกงแล้วก็สุกไประดับหนึ่งก่อน ตอนนี้ไก่ของเราผัดเข้ากับพริกแกงเผ็ดดีแล้วค่ะ หนึ่งก็จะนำหางกะทิที่เราคั้นไว้นะคะ มาใส่ลงไป คนให้เนื้อไก่จมลงไปในน้ำแกงก่อนค่ะ จากนั้นก็นำฝากระทะมาปิดทิ้งไว้ เป็นการเคี่ยวให้เนื้อไก่ของเราสุกก่อนนะคะ เมื่อไก่สุกดีแล้วก็ให้นำหน่อไม้ดองค่ะ ที่บรรจุขวดนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 รอบนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่ในกระทะ เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งหน่อไม้สุก หลังจากที่หน่อไม้สุกดีแล้วนะคะ ก็ให้นำพริกสีแดง ใบกะเพรา หัวกะทิส่วนที่เหลือมาราดลงไปในน้ำแกงของเราเลยค่ะ จะเพิ่มกลิ่นหอมมันให้กับแกงของเราค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาตามด้วยรสดี คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของแกงไก่ใส่หน่อไม้นะคะ พริกแกงควรเป็นพริกแกงที่เราตำเอง ตำแล้วนำมาแกงเลยค่ะ จะอร่อยมากๆค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยทีเดียวค่ะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ